เราได้ในนิมิต ได้คุยกับในหลวงของเราเนี่ย ท่านไปเยี่ยมเราถึงเมืองเลยในนิมิตอันนั้นนะ ขึ้นไปกราบไปไหว้แล้วไปถามเรื่องราวพระคุณเจ้ามาอยู่ที่นี่อาหารการฉันบิณฑบาตเพียงพอหรือเปล่า ตอบท่านว่า มหาบพิตรก็ธรรมดาพระอยู่ยังไงก็อยู่ได้กินยังไงก็กินได้แต่ว่าบางวันมันก็อุดมสมบูรณ์บางวันมันก็ไม่อุดมสมบูรณ์ธรรมดาหรอกท่านก็คุยไปเรื่อยๆวิบากของกรรมมันมันน่ากลัวจริงๆนะพระคุณเจ้าท่านว่า วิบากของกรรมมันน่ากลัวจริงๆนะโยมเนี่ย ที่เสียตามาหลายชาติแล้วด้วย เสียตามาหลายชาติแล้วเพราะวิบากของกรรม เมินเฉยในเมื่อ ทรัพย์สมบัติของผู้อื่นจะเกิดภัยพิบัติไม่ได้บอกเขา เช่น ไล่หน้าสาโทเขาก็ดีไล่ข้าวก็ดีไล่พริกไล่ อะไรก็ดีวัวไปเข้าในสวนเขา เห็นด้วยตาแท้ๆไม่ได้บอกเขาเลย มีธุระแต่ไปทางอื่นแล้วก็ลืมบอกเขาซะเลยนะวิบากกรรมมานั่นจึงทำให้โยมนี่ต้องเสียตามาหลายชาติแล้วท่านว่าอย่างนี้นะ ท่านคุยกับคนลุกคนชันเราฟังแล้วโอ้โห ในหลวงพูดให้ฟังอย่างนี้เหรอ เป็นมหาสมัยหนึ่งเป็นมหาสมณเจ้าก็เสียตานะ เป็นเคยเป็นสมหามหาสมณเจ้าและชาติก่อนที่คนก่อนไปเนี้ย เนี่ยเสียตา แล้วก็ไม่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นัก วิบากของกรรมมันน่ากลัวจริงๆพระพุทธเจ้าท่านก็เทศให้เราฟังเราก็ฟังพอสมควรเราเพราะฉะนั้นท่านมาอยู่ที่นี่ปฏิบัติกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานดีแล้ว ดีแล้วถ้าได้ทำอย่างนี้ดีแล้วท่านโมทนาสาธุการด้วยอ่า แล้วก็รู้สึกขึ้นมา ระลึกได้ในคำที่ท่านพูดไว้ ท่านห่วงประเทศไทยมา ห่วงจริงๆห่วงประเทศไทย ตายมาอยู่เวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่เพราะห่วงประเทศไทยนี่หลายชาติแล้วโยมเนี่ยห่วงประเทศไทยหลายชาติแล้ว อะไรว่าที่เป็นพระร่วงเจ้าข้างนั้นก็เป็น ตัวของโยมเองนะห่วงประชาชนห่วงบ้านห่วงเมืองแสวงหาน้ำมาให้ประเทศชาติบ้านเมือง ไปทะลุภูเขาที่ไหนพระร่วง ให้น้ำเข้ามาให้ประชาชนได้ทำมาหากิน อันนั่นก็ด้วยความเป็นห่วงเรามาเกิด เป็นพระนเรศวรมหาราชนี่ก็ครั้งหนึ่งเที่ยวตุลุตุเลตุเลตุลังตุลังไปหาปราบประจามิตร เพื่อป้องกันชาติบ้านเมือง จนเสียมเหสีแล้วก็มีสมัยหนึ่งท่านต่อมานี่ก็มาเป็นมหาสมณเจ้าละว่ากันท่านบอกไปนะ จะจริงหรือไม่จริงก็ หาเหตุผลเอาเองพวกเราฟังอันนี้ได้ฟังได้ฟังท่านพูดให้ฟังเอง ต่อมาไปพ้นจากนั้นมาก็มาเกิดในชาติปัจจุบันเนี่ยก็มีอุบัติเหตุ กระจกรถทิ่มตาแตกนะนี่ เห็นชัดเห็นแจ้งดีเป็นกรรมวิบากกรรมวิปากเกแท้ๆ มันต้องใช้ไปหลายชาติถ้าเมินเฉยในชาตินี้ไม่ทอดทุละไม่ทำตามหน้าที่เรามีหูก็ต้องใช้หูให้เป็นประโยชน์เรามีตาเราก็ต้องใช้ตาให้เป็นประโยชน์เรามีจมูกเราก็ ใช้ประโยชน์จมูกให้เป็นประโยชน์ ของที่ใช้ในงานทำให้เป็นประโยชน์อย่าเมินเฉย ถ้าเราทำได้อย่างนั้นเราก็จะได้อวัยวะทุกอย่างครบถ้วนบริบูรณ์ดี มีตาก็จะดี มีหูก็จะดี มีจมูกก็จะดีมีลิ้นมีกายมีใจก็จะดี เราคิดเอาเองเราคิดต่อไปโอ้โอ้เป็นความจริงเว้ยเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย เป็นผู้มีพ่อมีแม่ให้ร่างให้กายเรามาแล้วสมบูรณ์แล้ว ไม่ อัปลักษณ์ไม่วิปริตผิดมนุษย์ไม่เสียไม่เป็นใบบ้าเสียจริตผิดมนุษย์มีอวัยวะครบถ้วนแล้วต้องรักษาเอาให้ดี รักษาศีลก็คือรักษากายวาจาใจของเรานี่แหละ ให้ทาน ก็เพื่อสร้างฐานะของเราสร้างฐานะของเราให้มันดีขึ้น คือเราให้ทานได้บริจาคไว้เรื่อยๆเป็นคนไม่ยากไม่จน เป็นคนรวยน้ำใจอยู่แล้วก็พาให้เป็นคนรวยทรัพย์สินเงินทองต่อไป เจริญเมตตาภาวนา นั่งสมาธิภาวนากำจัดอาสวะกิเลสภายในของตัว ให้มันเบาบางไป ราคะก็จะเบาบางไปโทสะก็จะเบาบางไปโมหะก็จะเบาบางไปอันนี้ก็เป็นสั่งสมบารมีอย่างใหญ่โตสูงขึ้นสูงขึ้น พระพุทธเจ้าท่านทำมากี่ชาติได้สีอสงไขยกำไรแสนมหากัปสร้างบารมีของพระองค์มาจึงจึงสมบูรณ์ มีบารมีสมบูรณ์แล้วจึงได้อุบัติมาครั้งสุดท้ายนี่ก็เป็น ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณสมเป้าประสงค์เพราะว่าบารมีท่านแก่กล้าพวกเรานี่ ทำอะไรบ้างล่ะให้ทานเต็มเปี่ยมหรือยังรักษาศีลบริบูรณ์หรือยังเจริญเมตตาภาวนาเต็มเปี่ยมหรือยังยังยังไม่เต็มเปี่ยมหรอกยังขาดขาดเกินเกินอยู่นี่เอง เชื่อคำของคนอื่นเขาไม่ได้เชื่อใจตัวเอง ใจตัวเองมีศรัทธาจริงหรือเปล่าอ่ามันมีศรัทธามีศีลมีหิริมีโอตตัปปะมีพาหูสัจจะมีจาคะมีปัญญาทั้งเจ็ดข้อนี่สมบูรณ์ดีแล้วจึงจะเป็นผู้มีบารมีแก่กล้าเต็มที่ เที่ยงต่อการตรัสรู้แน่ถ้ามีทั้งเจ็ดข้อได้ มีศรัทธามีศีลมีหิริมีโอตตัปปะมีพาหูสัจจะมีจาคะมีปัญญาถ้ามีทั้งเจ็ดข้อนี้เรียกว่าสมบูรณ์แล้วเต็มเปี่ยมแล้วสั่งสมให้เต็มเปี่ยมก็จะได้บรรลุตามเป้าหมายจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานเพราะฉะนั้นในบรรยายมา เล็กๆน้อยๆ พอเป็นข้อคิดก็ขอให้ท่านทั้งหลายนำไปพินิจพิจารณาด้วยปัญญาอันชาญฉลาดของตนของตนเองเถิดอัปปมาทธรรมไม่มีความประมาทตั้งอกตั้งใจสั่งสมบารมีไปเรื่อยๆไม่ถอยหลังต่อจากนั้นก็จะได้ประสบพบเห็นถึงความสุขความเจริญทั้งทางคดีโลกและทางคดีธรรมทุกประการพระประธานฝอยมาก็ยุติด้วยเวลา เอวังก็มีด้วยประกาศนี พอแล้ว